สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับการรีวิวตู้แช่ วันนี้พบกับตู้แช่กระจกสี่ด้านยี่ห้อ CLEO ค่ะ กระจกเปิดได้แบบสองด้านนะคะ ตะแกรงตู้แช่สามารถปรับระดับได้ค่ะ มีทั้งหมดสามชั้นนะคะ ไฟเป็นแบบไฟ แอล อี ดี ค่ะ ด้านล่างควบคุมด้วยระบบดิจิตอล เปิดปิดไฟได้ มีกุญแจให้ด้วยนะคะ ล็อกทั้งด้านหน้าด้านหลังได้เลยค่ะ เห็นสินค้าชัดเจน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และสะดวกมากขึ้นด้วยการเติมสินค้าได้แบบหน้าหลังเพราะมีแบบเปิดสองด้านค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเท่านั้น สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ลานนาเซ็นเตอร์มาร์ททุกสาขาค่ะ